เสียงปืนที่ดังขึ้นกลางดึกแถวชายแดนไทยกัมพูชา ข่าวรถถังที่เคลื่อนพลเข้าประชิดแนวปะทะ แล้วก็ภาพความเสียหายจากโดรน คือข้อมูลพวกนี้มันพรั่งพรูเข้ามาไม่หยุดเลยนะครับ ช่วงที่ผ่านมา ทั้งจากนักข่าวภาคสนาม แถลงการของรัฐบาล ไปจนถึงบทวิเคราะห์ต่างๆ วันนี้เราจะลองเอาข้อมูลทั้งหมดมากางดูกันครับ เพื่อจะเจาะลงไปให้ลึกกว่าเดิมว่าสถานการณ์ที่กำลังร้อนระอุเนี่ย มันมีที่มาที่ไปยังไงกันแน่ อะไรคือชนวนที่แท้จริง แล้วแต่ละฝ่ายมองเรื่องนี้ต่างกันขนาดไหน
ใช่เลยค่ะ เพราะมันไม่ใช่แค่การปะทะกันแบบธรรมดาธรรมดา แต่มันมีเรื่องราวซ้อนอยู่หลายชั้นมาก ตั้งแต่การตอบโต้ทางทหาร ไปจนถึงแบบว่าการสู้กันด้วยคำพูด แล้วรากของปัญหามันก็อย่างลึกกว่าที่เราเห็นในข่าวเยอะเลยค่ะ วันนี้เราจะมาลองประติดประต่อภาพทั้งหมดนี้เข้าด้วยกัน
งั้นเรามาเริ่มจากภาพหน้างานกันก่อนเลยดีกว่าครับ สถานการณ์จริงๆในพื้นที่ตอนนี้เป็นยังไงบ้างครับ จากข้อมูลที่เรามี มันเหมือนจะเริ่มจากการยั่วยุก่อนใช่ไหมครับ
ถูกต้องค่ะ รายงานจากในพื้นที่เนี่ยบอกตรงกันเลยว่า พอตกกลางคืนก็จะเริ่มได้ยินเสียงปืน ดังมาจากฝั่งกัมพูชาใกล้ๆกับแนวรั้วลวดหนามของไทย แล้วก็มีเสียงระเบิดดังตามมาเป็นระยะระยะ มันเหมือนเป็นการหยั่งเชิง หรือไม่ก็สร้างความตึงเครียดตลอดเวลาค่ะ
แค่เสียงมันก็กดดันแล้วนะ แต่ที่น่ากังวลกว่าคือเรื่องการเสริมกำลังนี้แหละครับ ผมเห็นรายงานว่ามีการเอารถถังมาจอดไว้ใกล้ๆด้วย
ใช่ค่ะ มีการนำรถถังหนึ่งคันมาประจำการไว้ที่จุดยิงฝั่งตรงข้ามช่องตาเท่าเลย ซึ่งเป็นทางขึ้นเขาพระวิหารพอดี จุดนั้นคือห่างจากแนวปฏิบัติการของทหารไทยแค่ประมาณ สามร้อย เมตรเองนะคะ
สามร้อย เมตร
ค่ะ เรียกว่าอยู่ในระยะยิงหวังผลได้สบายๆเลย
แล้วมันก็ไม่ได้มีแค่คันเดียวด้วย ผมเห็นภาพในโซเชียลมีเดียที่แชร์กัน เป็นขบวนรถพ่วงกำลังขนรถถังรุ่น ที ห้าสิบห้า อีก ห้า คัน มุ่งหน้าไปทางชายแดน การเคลื่อนย้ายอาวุธหนักแบบเปิดเผยขนาดนี้ มัน มันคือการส่งสัญญาณอะไรบางอย่างที่ชัดเจนมาก
มันคือการประกาศกร้าวเลยล่ะค่ะ ว่าเราพร้อมนะ ซึ่งมันก็ยกระดับความตึงเครียดไปอีกขั้น แต่สิ่งที่น่ากังวลที่สุดและเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญเลยก็คือ การโจมตีมันไม่ได้จำกัดอยู่แค่ในเขตทหารอีกต่อไป แต่มันลามเข้ามาในพื้นที่พลเรือนของไทยแล้วค่ะ
หมายถึงเหตุการณ์ที่ผาหมออีแดงใช่ไหมครับ
ใช่เลยค่ะ มีข้อมูลยืนยันชัดเจนว่ากัมพูชาใช้จรวดหลายลำกล้องแบบ บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด ยิงเข้ามา แถมยังมีการใช้โดรนติดวัตถุระเบิดโจมตีซ้ำอีก เป้าหมายคือบริเวณอุทยานแห่งชาติเขาพระวิหารฝั่งไทย ซึ่งเป็นแหล่งท่องเที่ยวมีทั้งนักท่องเที่ยวแล้วก็เจ้าหน้าที่อยู่
ผมเห็นภาพความเสียหายแล้วน่าตกใจมากนะ ศูนย์บริการนักท่องเที่ยวที่เพิ่งสร้างใหม่ ร้านค้าของชาวบ้านหรือบ้านพักเจ้าหน้าที่นี่คือพังยับเยินเลย บางหลังนี่คือราบเป็นหน้ากลอง มันไม่น่าใช่การยิงพลาดแล้วหรอครับ ดูเหมือนจงใจโจมตีโครงสร้างพื้นฐานด้านการท่องเที่ยวเลย
ซึ่งการกระทำนี้เองค่ะที่เหมือนเป็นฟางเส้นสุดท้ายทำให้ท่าทีของฝั่งไทยเปลี่ยนไปโดยสิ้นเชิง จากเดิมที่อดทนอดกลั้น ก็กลายเป็นการโต้ตอบเต็มรูปแบบ ท่านนายกรัฐมนตรีอนุทินถึงกับใช้คำว่า ตอนนี้หยุดไม่ได้แล้ว พร้อมกับให้อำนาจกองทัพปฏิบัติการทางทหารได้เต็มที่ เพราะมองว่านี่คือภัยคุกคามต่ออธิปไตยโดยตรงแล้วค่ะ
พอการสู้รบจริงเริ่มขึ้น อีกสมรภูมิหนึ่งก็เปิดฉากตามมาทันทีเลย นั่นก็คือสงครามวาทกรรม การต่อสู้กันด้วยคำพูดและก็มุมมองของตัวเอง
แน่นอนค่ะ มันเป็นการรบอีกรูปแบบหนึ่งที่สำคัญไม่แพ้กันเลย ฝั่งไทยโดยนายกแล้วก็กองทัพ ก็ยืนยันหนักแน่นเลยว่า ทุกปฏิบัติการที่ทำไปเนี่ย เป็นการป้องกันตนเองโดยชอบธรรมนะ เราไม่ได้เป็นฝ่ายเริ่มก่อน แต่เราต้องปกป้องอธิปไตยแล้วก็ชีวิตคนของเรา
มีประเด็นหนึ่งที่น่าสนใจมากคือเรื่องที่กัมพูชากล่าวหาว่าไทยยิงใส่โบราณสถานจนเสียหาย แต่กองทัพบกไทยออกมาโต้กลับแบบทันควันเลยนะครับ
ใช่ค่ะ การตอบโต้ของกองทัพบกไทยในประเด็นนี้น่าสนใจมาก เขาไม่ได้ปฏิเสธว่าไม่ได้ยิงไปแถวนั้น แต่เขาชี้แจงในมุมของกฎหมายระหว่างประเทศเลย ว่าที่มั่นตรงนั้นน่ะ ถูกทหารกัมพูชาใช้เป็นฐานที่ตั้งทางทหาร แล้วก็ใช้เป็นจุดยิงใส่ไทยก่อน ซึ่งตามอนุสัญญาเจนีวา พอสถานที่ที่ควรได้รับการคุ้มครองถูกใช้ในทางทหาร มันก็จะสูญเสียสถานะการคุ้มครองนั้นไปโดยปริยายค่ะ
อ๋อ เข้าใจแล้วครับ คือเป็นการบอกว่าถ้าคุณใช้โบราณสถานเป็นโล่มนุษย์หรือเป็นฐานยิงเนี่ย มันก็ไม่ถือว่าเป็นโบราณสถานที่ต้องห้ามโจมตีอีกต่อไป เป็นการใช้หลักกฎหมายมาหักล้างข้อกล่าวหาโดยตรงเลย
ถูกต้องค่ะ เป็นการสู้กันด้วยข้อมูลแล้วก็หลักการไม่ใช่แค่อารมณ์ ในขณะที่ฝั่งกัมพูชา สมเด็จฮุนเซ็นซึ่งถึงแม้จะไม่ได้เป็นนายกแล้ว แต่ก็ยังมีอิทธิพลสูงมากในฐานะประธานวุฒิสภา ก็ออกมาเคลื่อนไหวผ่านโซเชียลมีเดียของท่าน
เขาโพสต์ว่าอะไรบ้างครับ
เขาโพสต์สนับสนุนการส่งกำลังทหารและอาวุธหนักไปที่ชายแดนเต็มที่เลยค่ะ โดยให้เหตุผลว่าเพื่อเตรียมการตอบโต้ในกรณีที่มีการรุกรานอีกครั้ง แล้วก็ปิดท้ายด้วยประโยคที่แหลมคมมากว่า เราเกลียดสงคราม แต่เรายืนกรานที่จะทำสงครามต่อต้านการรุกรานจากต่างชาติ นี่คือการส่งสารไปถึงทั้งคนในประเทศแล้วก็ประชาคมโลกพร้อม ๆ กันเลยว่าเขาคือฝ่ายถูกกระทำ
แล้วในมุมของนานาชาติล่ะครับ เขามองเรื่องนี้ยังไงกันบ้าง เพราะทั้งสองฝ่ายก็พยายามดึงการสนับสนุนจากข้างนอกเหมือนกัน
ฝั่งไทยมีการเดินเกมการทูตเชิงรุกที่น่าสนใจมากเลยค่ะ คือการเชิญคณะผู้ช่วยทูตทหารจาก ยี่สิบ ประเทศ ลงพื้นที่ไปดูความเสียหายที่ผามออีแดงด้วยตาตัวเองเลย
โอ้โห
ไม่ใช่แค่ฟังจากรายงานนะคะ แต่ให้ไปเห็นซากอาคารที่พังยับเยินจริง ๆ
เป็นการโชว์หลักฐานให้เห็นกันจะๆเลยสินะครับ แล้วมี feedback อะไรกลับมาบ้างไหม
มีประเด็นที่น่าสนใจมากค่ะ คือมีนักข่าวไปถามผู้ช่วยทูตทหารของสหรัฐ พันเอกแมทธิว พีสตักว่าคิดยังไงกับกรณีที่กัมพูชาใช้ปราสาทพระวิหารเป็นที่มั่นทางทหาร คำตอบของเขานี่คือต้องตีความกันเลยทีเดียวค่ะ
เขาตอบว่ายังไงครับ
เขาตอบว่าเป็นเรื่องธรรมดาในการรบที่ต่างฝ่ายต้องมีจุดยุทธศาสตร์ของตัวเอง
โห เป็นคำตอบที่ฉลาดมากนะ คือไม่เข้าข้างใครเลย มองเป็นเรื่องเทคนิคการทหารล้วนๆ ไม่ได้บอกว่าถูกหรือผิดศีลธรรม แต่บอกว่ามันเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นได้ในสงคราม
ใช่ค่ะ มันคือการวางตัวเป็นกลางอย่างสมบูรณ์แบบเลย เขาไม่ได้ตัดสินว่าการกระทำของกัมพูชาถูกหรือผิด แต่เขากำลังบอกว่าในมุมมองของนักการทหาร การยึดที่สูงข่มหรือจุดยุทธศาสตร์สำคัญ มันเป็นเรื่องปกติ ซึ่งนี่เป็นการส่งสัญญาณไกลๆว่า มหาอำนาจอย่างอเมริกา พยายามจะไม่เข้ามาแทรกแซงโดยตรง และอยากให้เป็นเรื่องที่สองประเทศคุยกันเอง แต่ในขณะเดียวกันเขาก็ทิ้งท้ายว่า หวังให้ทั้งสองฝ่ายยึดมั่นในสันติภาพค่ะ
ซึ่งท่ามกลางการปะทะและการชิงไหวชิงพริบทางการทูตนี้ กลุ่มคนที่อยู่ตรงกลางและรับผลกระทบไปเต็มๆ ก็คือประชาชนที่อาศัยอยู่ตามแนวชายแดน ตัวเลขผู้อพยพนี่น่าตกใจมากเลยนะ
น่าตกใจจริง ๆ ค่ะ โดยเฉพาะที่อุบลราชธานีจังหวัดเดียว มีการอพยพประชากรเกือบ แปดหมื่นเจ็ดพัน คน ไปอยู่ที่ศูนย์พักพิงชั่วคราว ลองนึกภาพคนเกือบแสนที่ต้องทิ้งบ้านทิ้งทรัพย์สิน ทิ้งอาชีพ มาอยู่รวมกันในที่ปลอดภัย มันคือความโกลาหลและความสูญเสียมหาศาลเลยนะคะ
แล้วระบบสาธารณสุขล่ะครับ รับมือกันยังไง โรงพยาบาลชายแดนหลายแห่ง อย่างโรงพยาบาลกันทรลักษ์ โรงพยาบาลภูสิงห์ ก็อยู่ในพื้นที่เสี่ยงด้วย
นี่คืออีกหนึ่งความท้าทายใหญ่เลยค่ะ กระทรวงสาธารณสุขต้องประกาศแผนฉุกเฉินทันที มีการแบ่งพื้นที่เป็นโซนสีแดง สีชมพู สีส้ม ตามความเสี่ยง แล้วก็ขยายพื้นที่เฝ้าระวังจาก สี่ จังหวัดเป็น เจ็ด จังหวัดเพิ่มสระแก้วตราดจันทบุรีเข้ามาด้วย เพราะไม่รู้ว่าความขัดแย้งจะลุกลามไปแค่ไหน โรงพยาบาลที่อยู่ใกล้จุดปะทะก็ต้องปิดบริการชั่วคราว แล้วเคลื่อนย้ายผู้ป่วยทั้งหมดไปยังโรงพยาบาลในพื้นที่ปลอดภัย
ที่น่าเป็นห่วงคือกลุ่มผู้ป่วยเปราะบาง อย่างคนที่ต้องฟอกไตทุกสัปดาห์ หรือผู้ป่วยโรคเรื้อรังที่ขาดยาไม่ได้ การอพยพแบบนี้มันกระทบชีวิตเขาโดยตรงเลย
ใช่ค่ะทางการต้องจัดทีมแพทย์เคลื่อนที่เข้าไปดูแลตามศูนย์พักพิงต่างๆ แต่ก็เป็นไปด้วยความยากลำบาก แล้วก็มีการประกาศขอรับบริจาคโลหิตเป็นการด่วนเพื่อสำรองเลือดไว้ใช้ในกรณีฉุกเฉินด้วย มันสะท้อนให้เห็นว่าสถานการณ์มันเปราะบาง และพร้อมจะบานปลายได้ตลอดเวลา
ตัวเลขคนอพยพเกือบแสนคนนี่มันหนักหนาจริง ๆ นะครับ มันทำให้เราต้องกลับมาถามคำถามที่ใหญ่ขึ้นว่าทำไมเรื่องแบบนี้ถึงเกิดขึ้นซ้ำแล้วซ้ำเล่า อะไรคือต้นตอของปัญหาที่ดูเหมือนจะไม่มีวันจบสิ้นนี้ เพื่อจะเข้าใจเรื่องนี้เราคงต้องย้อนอดีตกลับไปไกลเลยใช่ไหมครับ
ไกลมากค่ะ และนี่คือหัวใจของเรื่องทั้งหมดเลย ถ้าเราไม่เข้าใจประวัติศาสตร์ตรงนี้ เราก็จะมองเห็นแค่ภาพการปะทะกันที่ปลายเหตุ ทางกองทัพภาคที่สองวิเคราะห์ไว้ชัดเจนว่า รากของปัญหาทั้งหมดมันเริ่มมาจากคำพิพากษาของศาลโลก ในคดีปราสาทพระวิหารเมื่อปีพศ สอง องพันห้าร้อยห้า ค่ะ
คดีคลาสสิกที่คนไทยรู้จักกันดีที่ศาลตัดสินให้ตัวปราสาทเป็นของกัมพูชา
ใช่ค่ะ แต่คำสำคัญที่คนมักจะลืมไปคือศาลตัดสินให้แค่ตัวปราสาทจริงๆ แต่คำพิพากษาในวันนั้นไม่ได้ตัดสินเรื่องเส้นเขตแดนเลยแม้แต่น้อย และไม่ได้ระบุด้วยซ้ำว่าพื้นที่โดยรอบปราสาทควรเป็นของใคร มันคือความคลุมเครือที่ถูกทิ้งไว้ และกลายเป็นเหมือนระเบิดเวลาที่รอวันปะทุค่ะ
อ๋อ พอเข้าใจละ คือมันเกิดช่องว่างของการตีความขึ้นมาทันที
ว่างขนาดใหญ่เลยล่ะค่ะ ฝั่งไทยก็ตีความตามตัวอักษรเป๊ะๆ ว่าในเมื่อศาลให้แค่ตัวปราสาท เราก็จะล้อมรั้วลวดหนามให้ชิดตัวปราสาทมากที่สุดเท่าที่จะทำได้ แต่ฝั่งกัมพูชากลับไปหยิบเอาแผนที่มาตราส่วนหนึ่งต่อสองแสนที่ฝรั่งเศสทำไว้สมัยเป็นเจ้าอาณานิคม มาอ้างสิทธิ์เหนือพื้นที่โดยรอบทั้งหมด
ผลก็คือ
ผลก็คือการเกิดพื้นที่ทับซ้อน สี่จุดหก ตารางกิโลเมตรขึ้นมา ซึ่งเป็นพื้นที่พิฆาตที่เป็นชนวนของความขัดแย้งมาจนถึงทุกวันนี้ และตลอดหลายสิบปีที่ผ่านมา ในมุมมองของฝ่ายไทยก็มองว่ากัมพูชามีการรุกคืบเข้ามาในพื้นที่นี้อย่างเป็นระบบมาโดยตลอด มีการสร้างชุมชน สร้างถนน สร้างวัด ซึ่งทั้งหมดนี้ขัดต่อบันทึกความเข้าใจ หรือ เอ็ม โอ ยู ที่ทั้งสองประเทศทำร่วมกันไว้ เมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม ว่าห้ามเปลี่ยนแปลงสภาพพื้นที่พิพาท
ผมจำได้ว่าเมื่อว่าไม่กี่ปีที่แล้วกัมพูชาก็พยายามจะให้ศาลโลกตีความคำพิพากษาเดิมอีกครั้งในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ตอนนั้นผลออกมาว่ายังไงนะครับ มันช่วยให้สถานการณ์ชัดเจนขึ้นไหมหรือยิ่งแย่ลง
ศาลก็ยังไม่ได้ชี้ขาดเรื่องเส้นเขตแดนอยู่ดีค่ะ ศาลแค่บอกว่าบริเวณชะง่อนผาใกล้ๆปราสาทเป็นของกัมพูชา แล้วก็แนะนำให้ไทยถอนกำลังทหารออกจากบริเวณนั้น แต่เรื่องพื้นที่ สี่จุดหก ตารางกิโลเมตร ศาลก็ยังไม่ได้ตัดสินให้เป็นของใครอยู่ดี สุดท้ายก็โยนกลับมาให้ทั้งสองประเทศไปเจรจาตกลงกันเอง ซึ่งมันก็เหมือนกลับไปที่จุดเริ่มต้น คือปัญหายังคงคาราคาซังเหมือนเดิมค่ะ
พอฟังแบบนี้แล้วรู้สึกว่ามันซับซ้อนกว่าที่คิดเยอะเลยนะ มันไม่ใช่แค่เรื่องทหารปะทะกัน แต่เป็นเรื่องประวัติศาสตร์ การตีความกฎหมายและการเมืองที่พันกันยุ่งเหยิงไปหมด
และนั่นทำให้เราต้องมองไปที่มิติทางการเมืองและความมั่นคงด้วยค่ะ มีบทวิเคราะห์ที่น่าสนใจจากรศดรดุลยภาค ปรีชารทัศน์ ผู้เชี่ยวชาญด้านภูมิภาคศึกษา ท่านมองว่าปัจจัยหนึ่งที่อาจจะกระตุ้นให้สถานการณ์ตึงเครียดขึ้นในตอนนี้ อาจจะเกี่ยวข้องกับโครงสร้างของรัฐบาลไทยเองด้วย
หมายความว่ายังไงครับ รัฐบาลเราไปทำอะไรให้เขาไม่พอใจเลย
เขาวิเคราะห์ว่าสิ่งที่ฝ่ายตรงข้ามของไทยอาจจะจับตามองเป็นพิเศษคือการที่ไทยมีรัฐบาลที่มีจุดยืนแข็งกร้าวในด้านความมั่นคง อย่างรัฐบาลของคุณอนุทิน ซึ่งมีท่าทีชัดเจนมาตลอดว่าจะไม่ยอมอ่อนข้อในประเด็นเรื่องอธิปไตยและก็เขตแดน
อ่า เป็นไปได้ว่านี่คือการทดสอบหรือการหยั่งเชิงรัฐบาลชุดใหม่ ว่าจะแข็งกร้าวเหมือนที่พูดไว้จริงหรือเปล่าครับ
ยุให้ไทยตอบโต้รุนแรง เพื่อสร้างภาพว่าไทยเป็นฝ่ายรุกรานในเวทีโลก รศดรดุลยภาคมองต่อไปว่า ปัจจุบันนี้ศักยภาพทางการทหารของกัมพูชาอาจจะสู้ไทยโดยตรงไม่ได้แล้ว เลยต้องหันไปใช้กลไกอื่นในการต่อสู้แทน เช่น การเคลื่อนไหวในเวทีของยูเนสโกเพื่อขึ้นทะเบียนพื้นที่รอบๆ ปราสาทเป็นมรดกโลก หรือการใช้สื่อสมัยใหม่โจมตีภาพลักษณ์ของไทย ซึ่งเป็นการรบในอีกรูปแบบหนึ่งค่ะ
แล้วในเกมการทูตล่ะครับ เรามีการรับมือกับการเคลื่อนไหวพวกนี้ยังไงบ้าง
ในบทวิเคราะห์เดียวกันนี้มีการชื่นชมบทบาทของรัฐมนตรีต่างประเทศอย่างท่านสีหศักดิ์พงษ์เกตแก้ว ว่าเป็นนักการทูตเชิงรุก สามารถตอบโต้สถานการณ์ต่างๆ ได้อย่างรวดเร็วและทันเกม ซึ่งถือเป็นข้อได้เปรียบที่สำคัญในการรักษาจุดยืนของประเทศ แต่ในขณะเดียวกันเขาก็แสดงความกังวลเอาไว้ด้วยว่า หากในอนาคตมีการเปลี่ยนแปลงรัฐบาล ความต่อเนื่องของนโยบายที่แข็งกร้าวและทันเกมแบบนี้อาจจะสะดุดลงได้ค่ะ
ดังนั้นความขัดแย้งที่เราเห็นกันอยู่ มันจึงไม่ใช่แค่เรื่องทหารกับทหาร แต่เกี่ยวพันไปถึงการเมืองภายในของไทย เสถียรภาพของรัฐบาล และสมดุลอำนาจในภูมิภาคนี้ทั้งหมดเลย
ถูกต้องค่ะ มันเชื่อมโยงกันเป็นลูกโซ่ที่ซับซ้อนมาก
พอเอาข้อมูลทั้งหมดมาปะติดปะต่อกันแบบนี้ ภาพมันชัดขึ้นเยอะเลยนะครับ จากแค่ข่าวการยิงกันที่ชายแดนมันกลายเป็นเรื่องราวความขัดแย้งที่ซับซ้อน มีทั้งการเผชิญหน้าทางทหารซึ่งซึ่งหน้า การสู้กันด้วยวาทกรรมและกฎหมายระหว่างประเทศ รากปัญหาทางประวัติศาสตร์ที่ยังแก้ไม่ตก แล้วก็ยังส่งผลกระทบโดยตรงต่อชีวิตคนเป็นแสนๆคนอีก
สิ่งที่น่าสังเกตและอาจจะย้อนแย้งในตัวเองก็คือ ทั้งสองฝ่ายต่างก็เร่งเสริมกำลังอาวุธ แสดงท่าทีแข็งกร้าวใส่กัน โดยอ้างเหตุผลเดียวกันเป๊ะๆ คือเพื่อปกป้องอธิปไตยของตัวเอง แต่ในขณะเดียวกันทุกถ้อยแถลงก็มักจะจบด้วยประโยคที่ว่า เรายังหวังว่าจะมีการเจรจาเพื่อหาทางออกอย่างสันติ
ซึ่งนั่นก็ทิ้งคำถามใหญ่เอาไว้ให้เราขบคิดกันต่อนะครับ ว่าการแสดงแสนยานุภาพทางทหารที่เราเห็นกันอยู่นี้ มันเป็นแค่การสร้างอำนาจต่อรองเพื่อจะกลับไปสู่โต๊ะเจรจา ในจุดที่ตัวเองได้เปรียบกว่า หรือมันเป็นสัญญาณอันตรายที่บ่งบอกว่ากลไกทางการทูตกำลังจะล้มเหลว และความขัดแย้งที่รุนแรงกว่าเดิม อาจจะกำลังรออยู่ข้างหน้า